สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูวุ้นมาฝากกันอีกครั้งนะคะ นั่นก็คือเมนูวุ้นส้มนมสดนะคะสำหรับเมนูนี้จะมีสองชั้นด้วยกันจะมีทั้งเนื้อส้มแล้วก็มีวุ้นนมสดด้วยเลย เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะเรามาเริ่มทำเมนูวุ้นส้มนมสดกันเลยนะคะ อันนี้แนนเตรียมพิมพ์มาแล้วนะคะ พิมพ์จะเป็นถ้วยแก้วธรรมดาก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่บ้านใครมีเนาะ อันนี้แล้วเราก็เรียงตัวเนื้อส้มลงไปค่ะ สำหรับตัวเนื้อส้มนะคะแนนซื้อมาแบบเป็นกล่องอะเป็นกระป๋อง จะเป็นสำเร็จรูปแบบนี้เลยนะคะ วางเรียงลงไปเลยค่ะ ที่ขอบ สัก สามถึงสี่ ชิ้น หรือว่าถ้าใครใช้เป็นถ้วยใหญ่ใช่ป่ะ ก็เรียงให้เต็มตัวก้นถ้วยเลยนะคะ นั่นขอสักสี่ เรียงเตรียมไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำตัว น้ำวุ้นกันค่ะ สัก สามถึงสี่ ชิ้นเนาะ แล้วแต่ขนาดของพิมพ์ด้วยนะคะ แค่นี้พอค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำตัวน้ำวุ้นกันค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกัน ค่ะ ตอนนี้เรามาทำตัววุ้นน้ำเชื่อมกันนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ใส่น้ำเปล่านะคะ ลงไปในหม้อ แล้วก็ผงวุ้นนะคะ ใส่รวมกับน้ำตาล คนให้ผงวุ้นเข้ากับน้ำตาลนะคะ แค่นี้เองแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในน้ำ อันนี้แนนต้มให้มันเริ่มร้อนๆแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเราจะต้มให้เดือดนะคะ แล้วพอตัว น้ำวุ้นอันเนี้ยเดือดแล้วนะคะ เราก็แค่นำไปพักทิ้งไว้ให้มันเย็นแค่นั้นเองค่ะ แล้วเราค่อยไปหยอดในพิมพ์ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นวุ้นน้ำเชื่อมที่แนนทำไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อย ไม่ต้องเย็นแบบเย็นมากนะ แค่มันหายร้อนก็พออุ่นๆ แล้วเดี๋ยวค่อยไปหยอดพิมพ์ อันนี้ตัวต่อไปนะคะ เป็นตัววุ้นนมสดนะคะ ใส่ หม้อเลยค่ะ นมสดรสจืดนะคะ นี้นมข้นจืดค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายอย่างที่แนนทำนะคะ ก็คือใส่ผงวุ้นลงไป มันจะได้ เวลาเอาลงไปผสมกันเนี่ย คลุกเคล้าให้เข้ากันแค่นั้นเอง แค่ผสมให้มันแบบเป็นเนื้อเดียวกัน เพราะว่าตอนเราใส่ลงไปอ่ะ ตัวผงวุ้นมันจะละลายไปกับน้ำตาลทรายเนี่ย มันจะละลายง่ายกว่าที่จะใส่ผงวุ้นอย่างเดียว โอเค ต่อกัน ต้มให้พออุ่นนะคะ แล้วก็ใส่ตัวผงวุ้นแล้วก็น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ คนให้ละลายเข้ากัน ต้มให้นมเดือดนะคะ คอยคนเรื่อยๆนะคะ แล้วก็พอเดือดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ใส่ถ้วยไว้แบบนี้ พักไว้ให้เย็นแค่นั้นเองค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ทำตัววุ้นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองอย่างเลย ทีนี้อันนี้เริ่มอุ่นแล้ว เราก็มาใส่ ตักใส่พิมพ์นะคะ ประมาณหนึ่งช้อนหรือว่าสักครึ่งหนึ่งของพิมพ์ก็ได้ค่ะ ให้มันมิดเนื้อส้มอะค่ะ แล้วเดี๋ยวอีกชั้นหนึ่งเราจะใช้เป็นวุ้นนมสดนะคะเลือกพิมพ์ที่สามารถแกะง่ายๆหน่อย ถ้าเป็นถ้วยแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ คอยตักฟองออกด้วยเนาะ ถ้ามันมีฟองอะ นี่ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปเข้าตู้เย็นให้แค่มันพอเซตตัวนะคะ ไม่ใช่แบบแข็งเป๊กเลยนะ เพราะว่าถ้าแข็งเป๊กแล้วหยอดตัวเนี้ยลงไปอ่ะ มันจะแยกชั้นกัน เอาแบบยังไม่ค่อยเซตดี แล้วเดี๋ยวกลับมาหยอด หยอดอีกชั้นหนึ่งกันค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ค่ะ ตอนนี้วุ้นของเราก็เริ่มเซตตัวแล้วนะคะ แนะนำให้ใช้ลองเอามือจิ้มดูอะค่ะ เนี่ยมันจะยุ่นๆอย่างนี้ เห็นป่ะ ไม่ค่อยแข็งมาก ทีนี้เราก็ใส่ เออ ลืมบอกไปเวลาสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ในช่องธรรมดาก็พอค่ะ ต่อไปนี้เป็นวุ้นนมสดนะคะ เริ่มอุ่นๆแล้วนะคะ หยอดลงไปเลยค่ะประมาณนึง อันนี้มันอาจจะยังไม่ค่อยเซ็ตดีนะคะ ต้องดูทุกอันหน่อยนะ เนี่ยมันก็จะมีขึ้นมาอย่างนี้ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะลองนำไปแช่ตู้ให้เซ็ตอีกรอบหนึ่งนะคะ ทีนี้เราค่อยมาจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้นันก็แช่จนมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แนะนำให้ลองเอามือแตะๆดู เนี่ย เห็นปะ แข็งๆแบบนี้แล้ว อันนี้สำหรับเวลานี้สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีขึ้นไปนะคะ แล้วแต่ ความเย็นของที่บ้านแต่ละคนด้วย ทีนี้เราก็มาเริ่มแกะกันนะคะ นี่น่าจะใช้มีดช่วยหน่อย ตรงขอบ ให้มันหลุดจากขอบแค่นั้นเอง ถ้าหากมันแยกชั้นกันก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ยังสามารถเสิร์ฟกบกันได้อยู่ โอเค อันนี้เป็นชิ้นที่แนนแกะออกมาแล้วนะคะ นี่นะคะ วุ้นของเราก็จะหน้าตาแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับวุ้นส้มนมสดของเรานะคะ ถ้าใครอยากลองทำเมนูนี้นะคะ สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้ค่ะ ที่ food travel dot t v ค่ะ จะมีขั้นตอนวิธีการทำวัตถุดิบบอกโดยละเอียดเลยนะคะ สำหรับวันนี้แนนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ